สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูเงินหมุนห้าให้สำหรับสายหมุนที่ให้หมุนเงินสบายๆไม่มีสะดุด สบายสุดๆ จ่ายคืนปุ๊บได้วงเงินคืนไปหมุนต่อปั๊บ จ่ายขั้นต่ำแค่ดอกเบี้ยก็ได้ โดนใจกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว วันนี้มาดูกัน ห้าให้มันนี่ เป็นแอปกู้เงินถูกกฎหมาย โดยให้บริการสินเชื่อ Nano Finance ภายใต้การกำกับดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทย ซึ่งแอปพลิเคชันของ ห้าให้มันนี่ จะใช้ได้กับมือถือ Android เวอร์ชัน เจ็ดจุดศูนย์ ขึ้นไปเท่านั้นนะคะ และตอนนี้เปิดให้บริการสำหรับลูกค้าที่มีแอปพลิเคชัน เอส ซี บี Easy เท่านั้น โดยการอนุมัติสินเชื่อเป็นไปตามเงื่อนไขที่บริษัทกำหนดวันนี้เรามาดูกันเงินหมุนด่วนไม่มีสะดุด สมัครง่ายได้เงินเร็ว ซึ่งให้วงเงินหมุนสูงสุดถึง หนึ่งแสน บาทกับ ห้าให้มันนี่ ซึ่งตรงนี้วงเงินของ ห้าให้มันนี่ จะให้เยอะเต็มวงเงินไม่มีหัก ไม่มีค่าธรรมเนียมแอบแฝง วงเงินที่ได้รับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งแสน บาท โดยอัตราดอกเบี้ยเพียงวันละไม่ถึงบาททุกๆ หนึ่งพัน บาท ซึ่งตรงนี้ให้คุณเลือกได้ว่าจะจ่ายขั้นต่ำ จ่ายโปะ หรือผ่อนจ่ายก็ได้หมดและนอกจากนี้ยังสะดวกสามารถสมัครออนไลน์ ไม่ต้องมีบุคคลหรือหลักทรัพย์ค้ำประกัน เพียงแค่ใช้บัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถสมัครสินเชื่อกับ ห้าให้มันนี่ได้แล้ว ตรงนี้อัตราดอกเบี้ย คิดดอกเบี้ยเท่าที่ใช้เป็นแบบลดต้นลดดอก โดยสำหรับผู้ที่กู้เงินผ่านแอป ห้าให้มันนี่ กู้แล้วจ่ายค่างวดแบบไหน จะผ่อนจ่ายได้ไหม และถ้าจ่ายไม่ไหว จะขอจ่ายแค่ดอกเบี้ยได้หรือเปล่า วันนี้มีคำตอบมาให้ โดยสำหรับการจ่ายเงินคืน จะจ่ายเป็นรายเดือน ดอกเบี้ยลดต้นลดดอก เมื่อถึงวันตัดรอบบิล จะเลือกได้ทันที ว่าจะเลือกจ่ายยังไง โดยมีถึง สี่ วิธี อยากจ่ายแบบไหนก็เลือกตามใจได้เลย แถมตอนนี้จ่ายค่างวดฟรีไม่มีค่าธรรมเนียมด้วยนะคะโดย สี่ วิธีนั้นจะมีจ่ายแค่ดอกเบี้ย โดยดอกเบี้ยต่ำสุดวันละ เก้าสิบ สตางค์ หรือวิธีที่สองก็คือจ่ายโปะบางส่วน ตัดเงินต้นและลดดอกเบี้ย วิธีที่สามก็คือจ่ายโปะทั้งก้อน จะปิดทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยไปเลย และวิธีที่สี่ก็คือแบ่งผ่อนจ่าย สบายๆ นานสูงสุดได้ถึง สิบสอง เดือนเลยทีเดียว และข้อดีของสินเชื่อ ห้าให้มันนี่ก็คือมีเงินหมุนแน่นอน ในกรณีที่คุณได้รับวงเงินเบื้องต้น จะมีสิทธิ์กดถอนเงิน ถ้าไม่ผ่านอีก สามสิบ วัน สามารถกลับมาสมัครใหม่ได้ แล้วก็ในกรณีได้รับอนุมัติถอนเงิน เงินจะเข้าบัญชีด่วนจี และถ้าไม่ผ่านอีก สิบห้า วัน สามารถกลับมาถอนเงินได้ใหม่อีกด้วย สำหรับใครที่สนใจและต้องการดูรายละเอียดของ ห้าให้มันนี่ เพิ่มเติม สามารถเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ห้าไห้มันนี่ ดอท คอม หรือสามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ call center ศูนย์ สอง สาม สอง เก้า ห้า เก้า ห้า หก สำหรับท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อไว้ด้วยนะคะ จะมีสินเชื่อดีๆมานำเสนอให้ทุกๆท่านได้รับชมกันสำหรับท่านไหนที่เข้ามาชมแล้วมีคำถาม สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ จะทยอยตอบให้ทุกคำถาม สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม สวัสดีค่ะ